สวัสดีครับมาพบลุงอ้วนเจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ อ่าลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์อ่าเป็นรถคันเล็กๆน่ารักน่ารักนะเป็น MINI COOPER S นะเป็นโฉม CLUBMAN นะ อ่าเป็นรถคันเล็กๆมาดูการติดตั้งลำโพงว่า อ่า ติดกันยังไง ติดตั้งลำโพงชุดหน้าลำโพงชุดหลัง ติดยังไงถอดยังไงนะวันนี้มาดูกัน มาดูงานติดตั้งว่าเขา มีวิธีการติดตั้งยังไง นะ MINI COOPER S นะ ประตูท้ายเปิดได้สองบาน นะ มีซันรูฟ ประตูด้านคนขับ สามารถเปิดเป็นแคปได้ มาดูแผงประตูหน้ากันเลย เดี๋ยวมีวิธีการถอดยังไงลำโพงเดิมเขาเป็น Harman Kardon นะ วันนี้จะมีการถอดเปลี่ยน ลำโพง เพราะว่ามันลำโพงมันเสีย เริ่มจากการถอดเลยเดี๋ยวมาดูกัน ดูวิธีการถอดไปเรื่อยๆนะ บางทีใครอยากเห็นวิธีการติดตั้งเขาติดตั้งกันยังไง พวกนี้ต้องเป็นช่างที่มีความ เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะทางนะ บางทีไปรื้อไปถอดนี่อาจเกิดความเสียหายได้ ลุงอ้วน ถ้าใครไม่ไม่ไม่ชำนาญก็ลุงอ้วนไม่แนะนำให้ทำ ส่วนลำโพงเขาก็จะเป็น เป็นห้านิ้วกับหกนิ้วครึ่ง นะวันนี้จะเปลี่ยน ลำโพงตัวใหม่ใส่เข้าไป ไซส์เดิม ดูกันไปยาวๆเลย ลำโพงตัวนี้ก็สามารถ ติดตั้งเข้าไปแล้วสามารถประกอบ ประกอบก่อนได้เลยเพราะว่า มันแยกส่วนกันอยู่ เปลี่ยนลำโพง standard เป็นลำโพง รุ่นเดิม ของรถ ถึงขั้นตอนประกอบแล้ว ประกอบคืนสภาพเดิม เรียบร้อย เรียบร้อย ทีนี้เป็นลำโพงที่ประตูแคปข้างหลัง ด้านคนขับ ตรงนี้จะเป็นไซส์ขนาดหกคูณเก้านิ้ว ตัวนี้ถอดออกมาก็ สามารถเลือกลำโพง ที่มีขนาด เดียวกัน ใส่ลงไปแทนได้เลย นะ เป็นขนาดหกนิ้วคูณเก้านิ้ว ลุงอ้วนเอา part code มาให้ดู ใส่คืนเข้าไปเรียบร้อย เป็นลำโพงหกคูณเก้านิ้ว แยกชิ้น เพราะตัวนี้เขาจะมีเสียงแหลมติดอยู่ที่ที่ที่ฝาตะแกรง สามารถใส่ เสียงแหลม tweeter ใส่เข้าไปตรงฝาตะแกรงก่อน ส่วนลำโพง อ่าเห็นไหม เสียงแหลม ส่วนเสียงทุ้มก็เป็นหกคูณเก้านิ้ว ใส่แทนช่องเดิมได้เลย นี่งานถอด แผงด้านหลังอ่าด้าน ซ้าย ฝั่งด้านซ้ายนี่จะมีความยุ่งยากในการถอด ถ้าจะถอดเองต้องอดูเรื่องน็อตให้ครบ ก่อนที่จะถอดออกมา ไม่มีอะไรมาก สามารถติด เจ้าของรถสามารถติดตั้งเองได้ หกนิ้วคูณเก้านิ้ว มีน็อตอยู่ตรงจุดไหน เดี๋ยวดู ตามช่างไปเลย นะ อ่าก็ขั้นตอนเก็บละ ก็จะมีเป๊ก อ่าเป็นโทษทีเป็นกิฟกิฟล็อกอ่าผสมกับน็อตเกลียวปล่อย นะ สามารถดู ตามช่างไปได้เลย ขั้นตอนการประกอบ เรื่องติดตั้งมันเป็นเรื่องที่ไม่ยาก ส่วนที่ยากก็คือการถอด ทำไงเราจะถอดมันออกมาได้ นะมันมีน็อตมีกิ๊บซ่อนอยู่ตรงไหน นะ สำคัญตรงการถอด ดูตามช่างไปเรื่อยๆใครอยาก ได้วิชาได้ความรู้ก็ ดูตามช่างไปเลย เขาจะมีกิ๊บเขาจะมีน็อตของเขาอยู่ มีจุดที่ซ่อนน็อต เกี่ยวปล่อย ดูตามช่างไปได้เลย ว่ากิ๊บว่าน็อตมันซ่อนอยู่ตรงมุมไหน นะวันนี้ลุงอ้วนพามาดู ขั้นตอนการถอดการรื้อ ดูกันยาวๆไปเลยวันนี้ อันนี้ตำแหน่งซ่อนน็อตซ่อนเกลียวปล่อย นี่ตำแหน่งลำโพง เวลาถอดเวลา รื้อก็ใช้ความระมัดระวัง ต้องเป็นช่างเฉพาะทาง เขาจะมีความสามารถในการถอดได้ดีกว่า หรือถ้าใครที่อยากจะทำเองก็ลอง ดูคลิปลุงอ้วนดู สามารถทำได้เหมือนกัน มาถึงขั้นตอนที่จะ ประกอบเบาะละ นะเพราะว่าเบาะด้านนี้ต้องได้ถอดออกก่อน ถ้าไม่งั้นเราไม่สามารถถอดไอ้ชุด ประกบข้างนี้ออกได้ นะตรงเบาะนี้ก็จะมีเขี้ยวล็อกของมันอยู่ ก็มันจะมีสวมกรึบเข้าไป มันจะเข้าล็อกของมันพอดี เสร็จงานแล้วตรวจเช็คความเรียบร้อยความแข็งแรง ประกอบเข้าที่เข้าทางไหม โอเค เหลือประกอบท้ายละ เก็บเรียบร้อย อขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ดูคลิปจนจบนะครับใครที่ชอบคลิปที่เป็นสาระแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วย เป็นกำลังใจให้ลุงอ้วนเผื่อ จะมีคลิปข้างหน้าวันข้างหน้ามาฝากขอบคุณมากครับ